ผม Start Family นะครับก่อนที่ดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ นี่ผมจะมาฟาร์มตั้งแต่เวล 1255 จนเวลตันนะครับ EP 1นะครับ เราไปกัน เกาะที่ผมจะควรจะไปนะครับ ก็คือเกาะเรือผีนั่นเอง ไป ผมขอปิดเสียงก่อนนะ ผมชอบเสียงมากเลยนะ ผมสายหมัดนะครับ ผมจะเปิดฮาคีนะ เพราะว่ามันมองยากแต่มันหลบได้เลย มันมองยากแต่ มันสามารถเห็นทุกตัวได้เนี่ยมันแบบ หายไปไหนไม่รู้ ผมอยากได้ผลพระอะครับ ผมอยากได้ผลพระมากเลยนะ ตี bandit อยู่ ตี bandit อยู่ เงินเงินเงิน